เอาล่ะต้อนรับสู่ Awake ครับ น้องก็บอกว่าให้เล่นตัวนี้ นี่ โอเค มันตีทั้งสองฝั่งนะครับ ตัวแม่เหล็กปรบมือแม่เหล็กมา เราจะปรบมือแม่เหล็กกันดีมาก หมัดแม่เหล็กนี่ปรบมือแม่เหล็ก ปรบมือแม่เหล็กบึ้ม แล้วไงต่อ น้องเขาบอกว่ามันดี แต่มันตายง่ายอยู่นะ อ่าตาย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  เอาใหม่สิครับ มันตีทั้งสองฝั่งใช่ไหมอ๋อโอเค เข้าใจแหละ ถ้ามันตีทั้งสองฝั่งแสดงว่ามันก็จะต้องแบบโอ้ยนี่ไงเออมันขึ้นเยอะจริงว่ะ น้องเขาแนะนำดี น้องเขาแนะนำดี บึ้มก็ให้โอ้โหโคตรโหดเลยว่ะ น้องเขาบอกมันตีทั้งสองฝั่ง โอเค จัดไป บึ้มก็ให้หุยโอ้โหโหดจริงโหดจริง น้องเขาบอกโหดจริงโหดจริง จัดว่าแจ๋วอ้าวเฮ้ยกดผิด บ้าบอ เอาใหม่เฮ้ยน้องเขาบอก น้องเขาแนะนำดี เรามาปรบมือกันเถอะบึ้มก็ให้ โอ้ยสุดยอด ตัวแม่เหล็กนี่นี่ตัวแม่เหล็กบึ้มก็ให้โอ้ยอะไรเนี่ย บึ้มก็ให้โอ้ยสุดยอดหมัดแม่เหล็กบาช บาชหมัดแม่เหล็กบึ้มก็ให้โอ้โหโคตรโหดเลย โหดจริงโหดจริงแต่ตายง่ายนะ โอ้ยแย่แล้วอ่า respawn เอ้ยอย่างนี้มันก็ถือว่าดีนะตัวเองบัมไว้ หมัดแม่เหล็ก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 คือ มาปรบมือกันทีนี่อ่าตายเออแต่มันเก็บเร็ว อันนี้ต้องยอมรับน้องเขาแนะนำดี นี่ เอาเฮ้ยกด respawn ไม่ได้อะอะไรวะเนี่ย ติดตั้งใหม่ อีกสักทีหนึ่งเป็นไงล่ะ ปรบมือกันเถอะทุกคนเรามาปรบมือกันฉันกับเธอ สิบค่าเลยทีนี้ เรามาปรบมือกันเถอะบามก็ให้หุยเจ็บปวด อ่า เดี๋ยวนะน้องเขาคุยอะไรเนี่ย มันจะตีสองฝั่งโอเค ปรบมือกันฉันกับเธอ หุยหายเกลี้ยงเลยอะ หมายถึงเลือดเรานะหายเกลี้ยง ปบโอ้ย อ๋อเน้นตายเยอะเน้นตายเยอะแต่ฟาร์มได้เยอะโอเค เข้าใจได้อ้าวเนี่ยมัน respawn อีกแล้วอะอะไรเนี่ย อ๋อปรบมือมันปรบมือกันอ้าวหุยเยอะว่ะ ปบปรบมือกัน ปรบมือกันละฉันกับเธอ บึ้มก็ให้ตบมือกัน โอ้มันตบทีมันยี่สิบคูณสองเลยนะ ปรบมือกันโอ้ยโคตรโหด เดี๋ยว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 งงนิดหน่อย respawn เนี่ยมัน respawn มันก็ออกมาอย่างเงี้ย แต่ขอดูก่อนอุ้ยตอนนี้ก็หมื่นสองแล้วนะก็ถือว่าใช้ได้ น้องเขาแนะนำว่า ให้เป็นตัวนี้ซะเถอะเพราะเราจะมาปรบมือกัน เรื่องปรบมือไว้ใจผม ปรบมือแล้วแตกหมดครับ แตกแตกหมดตอนนี้ปรบมือแม่เหล็ก ปรบมือกัน ปรบมือกันแล้วก็ฉันกับเธอ โอ้ตายว่ะ เออแต่ก็ดีนะ แต่ก็ดีอยู่อ้าว เอาล่ะตอนนี้ น้องเขาแนะนำมาพี่โอก็จัดให้ เอาล่ะทุกคนอยู่รวมกันมาปรบมือกันโอ้ยโคตรโหด อ่า อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ตาย โอ้แต่ว่าถือว่าก็ ก็คุ้ม แต่ต้องเล่นบ่อยหน่อยว่างั้นเถอะ โจมตีสองฝั่งครับ เอามาปบเอาเฮ้ยทำไมหยุดอะปรบมือกันฉันกับเธอเอาตายหาหมดแล้วตอนนี้ โอ้โห เรียกว่าตายเยอะมากอะมันมีแค่สอง มันมีแค่สองท่าทุกคน ปรบมือกัน อ่า อุ้ยแย่แล้วตอนนี้ หมัดแม่เหล็กแล้วก็ปรบมือกันบาคอโอ้ยโคตรโหดเจ็ดสิบห้าค่า อะไรกันเนี่ย อะไรกันเนี่ย ปรบมือกันอุ้ยโหดโหดจริงโหดจริง หมัดแม่เหล็ก สุดยอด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 เราปรบมือที่ปรบปรบมือโอ้ยโคตรโหด หวัดดีตัวเอง ปรบมือที่หูยโหดจริงโหดจริง น้องเขาแนะนำดีน้องเขาแนะนำดี แบบนี้แนะนำดีโอ้ตายเลยอะ เดี๋ยวก่อนอุ้ยแต่แป๊บเดียวก็ขึ้นเลยนะเนี่ย ถือว่าน้องเขาแนะนำดี แนะนำให้ปรบมือกันนะจ๊ะบอมก็ให้โคตรโหด โคตรโหด ปรบมือกันกระจุยหมดอะ โคตรโหดโหดจริงโหดจริงโหดจริง เอาละครับอย่างนี้ฟาร์มได้สนุกสนุก ปรบมือกันดีกว่าทุกคน โอ้น้องเขาแบบโหดจริงโหดจริงโหดจริง โหดจริงอะไรจริง ปรบมืออีกทีนึงโอ้โหโคตรโหดโอ้มีชิลมีชิลมีชิล น้องเขามีชิล น้องเขามีชิล บึ้มไงโคตรโหด โหดจริงอ๋อแต่ก็ตายอยู่นะ อ่ะ เดี๋ยวขออีกสักทีแล้วกัน อีกสักทีหนึ่งตามที่น้องเขาแนะนำโอ้ได้สิบสิบคูณสองค่าเลยอะ วันนี้แล้วตัวเองเรามาปรบมือกันเถอะโอ้โหโคตรโหด เอาละใจเย็นตัวเอง นี่แน่ จัดการให้แล้วก็ปรบมือกัน กระจุยกระจาย เดี๋ยวใจเย็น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  ปรบมือกันอย่างนี้โอ้กูตายเลย อ่ะโอเคขอบคุณน้องๆที่บอกนะครับว่าให้ใช้ ตัวแม่เหล็กนะครับก็ถือว่าเป็นข้อมูลที่ยอดเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับใครที่ชอบหรือว่าอยากจะแนะนำอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะครับส่วนใครที่ชอบก็ Subscribe และแชร์เหมือนเดิมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ถือว่า ให้เครดิตน้องๆแล้วกันไปก่อนละเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ